ยึดได้แล้วทัพไทยยิงโต้เดือดกระหน่ำปืนใหญ่ถล่มบันไดไม้เขมรเละเป็นเถ้าถ่าน บุกตีแตกเข้ายึดปราสาทคนาสำเร็จแล้ว โดยก็มีการรายงานด่วนๆเลยเลยครับว่า ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไทยเขมร ที่ถึงแม้ว่าทรัมป์จะโม้ว่าหยุดยิงแล้ว แต่ความจริงมันคนละเรื่องครับ เพราะเช้าปุ๊บเขมรก็ยิงสนั่นทันที โดยก็มีการรายงานว่าเวลา ศูนย์ศูนย์นาฬิกาแปดนาที ทหารเขมรเมายังไม่สร่าง แต่เริ่มระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กระหน่ำยังหาฝน กะจะโจมตีทหารไทย แต่สุดท้ายพลาดเป้าไปโดนบ้านเรือนชาวบ้านฝ่ายตนเองที่บ้านหนองย่าแก้วซะได้ ต่อมาครับ อีกจุดก็ดูเหมือนทหารเขมรจะนอนเต็มที่ ตื่นมายิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ ชาวบ้านเคราะห์ร้ายแขนขาดหนึ่งราย สาหัสหนึ่งราย กัมพูชายิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่พลเรือน ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลัง มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บรวม ห้า ราย โดยเจ้าหน้าที่สามารถอพยพผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่เสี่ยงได้แล้ว สี่ ราย ส่วนอีกหนึ่งรายอยู่ระหว่างการดูแลอย่างใกล้ชิด ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าควบคุมสถานการณ์และตรวจสอบความเสียหายเพิ่มเติม จึงได้ทำให้ต่อมาทหารไทยก็เอาคืนทันที ยิงปืนใหญ่สนามวิถีโค้ง เอ็ม หนึ่งเก้าแปด Howitzer หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร โจมตีต่อตำแหน่งฐานปืนคอของทหารกัมพูชาอย่างแม่นยำ ในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมกับยิงถล่มบันไดไม้ที่ปราสาทคนาเละเป็นโจ๊กในพริบตา ทำให้ต่อมานะครับ ทหารไทยก็บุกเข้ายึดปราสาทคนา และสามารถควบคุมพื้นที่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว พร้อมยึดพื้นที่ จี หนึ่ง จี สี่ และระเบิดทำลายบันไดไม้ทิ้งเรียบร้อย โดยก็จากการรายงานได้ระบุว่าวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา มีความคืบหน้าสำคัญทางยุทธวิธี ล่าสุดกองทัพบกไทยสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ บริเวณชายแดนจังหวัดสุรินทร์ได้เป็นที่เรียบร้อย พลเอกฤทธชาสุขสุวานนท์ รองโฆษกกองทัพบก ได้เปิดเผยผ่านศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ระบุว่าเมื่อช่วงสายของวันนี้ได้รับรายงานด่วนจากหน่วยปฏิบัติการในพื้นที่ว่ากองกำลังทหารไทยสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ปราสาทคนาในเขตอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ได้สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว รายงานระบุว่าก่อนหน้านี้กำลังทหารฝ่ายไทยสามารถควบคุมพื้นที่บริเวณปราสาทคนาได้เพียงบางส่วน แต่ด้วยการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องทำให้ในที่สุดสามารถเข้ากระชับพื้นที่และครอบครองพื้นที่ทั้งหมดได้สำเร็จ เพื่อรักษาอธิปไตยและความปลอดภัยในบริเวณดังกล่าว โดยฝั่งเขมรก็ได้เผยคลิปฐานทหารเขมรหลังเจอกระสุนปืนใหญ่ของไทยถล่มจนพังยับ เพลิงไหม้ยังคุกรุ่นไปทั่วพื้นที่ ผู้รอดชีวิตเพิ่งกลับเข้ามาสำรวจความเสียหาย ก่อนจะอุทานด้วยความตกตะลึงต่อภาพที่เห็นตรงหน้า อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เอง เวลา ศูนย์หกนาฬิกาสิบสองนาทีเครื่องบินรบ f-16 ของทอไทย ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดรอบสาม ทำลายสะพานใจจุ่มเนี้ย นอกจากนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีขณะนี้แนวรบสระแก้วยังคงดุเดือดอย่างต่อเนื่อง ทหารไทยสู้รบกับผู้รุกราน กระหน่ำปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดโจมตีใส่ตำแหน่งทางทหารกัมพูชา เสียงระเบิดดังไกลหลายกิโลเมตร เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสมรภูมิตาควายยังสู้รบกันดุเดือด และต่อมานะครับ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีก็มีคลิปสภาพคาสิโนทอมอดา อำเภอเวียงเวล จังหวัดโพธิ์สัตว์ ถูกทำลายด้วยเครื่องบินรบ f-16 ของกองทัพอากาศไทยเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้ สิบสาม ธันวาคม
អគារកាស៊ីណូនៅក្នុងឃុំថ្មដាស្រុកវាលវែងខេត្តពោធិ៍សាត់ដែលត្រូវបានកម្ទេចដោយ S ដប់ប្រាំមួយ របស់ប្រទេសថៃនៅព្រឹកថ្ងៃទីដប់បីហើយខែធ្នូឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃប្រាំវេលាម៉ោងប្រាំជាង។
តិចមានសល់អីទេ ដ្រូនវាបរោះឆ្វែល។
ចុយយ៉ាមកដល់ដែរលោកអើយចុយម៉ែចុយយ៉ាយ៉ាងពីព្រៃ។
បោះបោះបោះមក
បងបាទនេះទៅបែកអត់នោះនេះឯងហេហេបានហើយហើយអីចង់អានទៅបែកអត់ទៅមែនមកអត់មានច្បាប់ការទេច្បាប់ការសុំមកបង
សុំទៅសុំទៅសុំទៅ
ហេយកមក
ដាក់ទៅមិនដាក់ទៅខ្ញុំដាក់ហើយដាក់ទៅហើយ
ឡាត់អត់ជាប់កហ្នឹង
ដាក់កាមេរ៉ាមកវិញដាក់កាមេរ៉ាមកវិញខ្ញុំ
អីទេវាបាញ់
អូហាក់បាត់ ថ្ងៃហ่ะ
បាញ់មក បាញ់មកបាញ់មកដល់ណាហើយបាទនេះហ៎ S P D
ស្រ័យស្រ័យមកមិនទៅវាកំពុងអស់ហើយស្រ័យស្រ័យមក
អបងហើយចេញដាក់វាទៅមើលវាបាញ់យើងហើយ។
បាញ់បានបាញ់ណាលឹងកាត់អីបាញ់ណាលឹងកាត់
បាញ់ហើយបាញ់ហើយបាញ់ដង
หลายลูกครับนี่ แถว โดนบ้านไม่เยดอน โดนศาลากลางบ้าน หลายลูกครับ ชุดนี้ อ่า ไอฐานทหาร
F ដប់ប្រាំមួយ ទម្លាក់ទៀតហើយកាស៊ីណូថ្មដាយើងគ្មានសល់ទេផលលីហឺយើងមើលណហើយសៃឈុល
S ដប់ប្រាំមួយ ទម្លាក់នៅ
ដល់កហើយឡើយវាពងហោះលើមេឃអស់វាលើក្បាលហ្មងចុយម៉ែបងបងនៅជួមមុខយ៉ាត់មកអើយដល់កហើយវាប្រើយន្តហោះទម្លាក់អី
បងប្អូនកាស៊ីណូយើងមកដាត្រូវបាន S ដប់ប្រាំមួយ កំទេចចោលហើយបងបងប្អូនមើលនេះអាគារកាស៊ីណូតូចហ្នឹងគឺខ្ទេចទាំងស្រុងទាំងតូចទាំងធំ។